สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจาอัฏโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจายานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอัฏโขตาเทวตาเสยยถาปีนามะพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหาอิมังธรรมสมายัง ทักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติอัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตาภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทาขีลังโอหจามะไมชา เตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะ มานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันติติอัฏโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิ ไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ เทสิสามิภิกขเว เทวกายังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะสิโลกามนุกัสสามิยทัตภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสาลีนา โลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวากันวะเนกาปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะกรง สุตตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสนัง อเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิฏฐาทิสาสัพพาพุตาอหงตัญจสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยัคขาภูมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังชาสหัสสาหิมาวตายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสรสาสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวเวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนางสัตตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณละโหตัปปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมตตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอัถังสุวเนกบิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัน โยจะเทวสุโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหตชกากัมพลสัตตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารถาจะอาคูนาคายาสสิโนเอราวันโนมหา นาโคโสปาคะสมิติงวนังเยนาคราเชสห สาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมะกังสุชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานาเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรนมามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณา เทวาโสโมจายาสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเส สาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวนทูจาเทวาสหาลีจาอสมาจาทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนัง วาสโวเศโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลามคีสิขาริวาอธิตกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอจุตาจาอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สามานามหาสมานา มนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโม นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวคานาสาสหาโอทาจักขยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารคชา มิสกาจะยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัฏฐกาจะยสัสสิโน สัมพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิคันกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหาปวุฒชาติมาขีลังโอคาตินามานาสวังทักเคโมคะตะรัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสปะคะสมิติงวนังสหัสพรัมมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถาอิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโนเตสัญจามัชโตอาคาหริโตปริวาทิโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมาระเสนาภิกามิปัสสกันนหัสสามันทิยัง เอถะคันนหถะพันธกิจอพันธถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะ วาโมมุญจิตถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสรังกตะ สมันตาปริวาเลถะมาโวมุญจิตถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสัสเนระเต มาระเสนาอภิกันตา เตจะอาตัปปะมะกรุง สุตวาพุทธศาสนาวีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสะสัพพันตารายะนิวารณะ สมัทธัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสาลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะอทุตตรสตมังคลา อทุตตรสตมังคลานุภาเวนะฉัพพนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปะรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสัทธ จตุราสีติสหัสสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะพละ ทัสสะพละญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนตยาสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรคะโสกุปัฏฐวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหัง อากาสปปภาตวนะภูมิคังคามหา สมุทธารักขกาเทวตาสทาตุมเห อนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวดาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ สัพภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุธีภวันตุเต บท บทภวตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวา เตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาแกหัน นักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยัคขภูตนังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวบทนักขัตตยักษ์สวดไล่นักษัตรยักษ์และพูดผี สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานะวาคะเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถา วิปัสสติอสังหิปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมตันทิตังตังเวพเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ พระผู้นี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัจจะเวขณปาฐะชราธัมโมมหิธัมมัมมหิชรังอนาติโตตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิธัมมมัมมหิ พยาธิงอนาติโตตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณะธัมมัมมหิมรณังอนาติโตตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกัมมัสสะโกมหิกัมมะหิกัมมะทายาโทยาทากัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโนเรามีความเป็นของเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะกะ วาปาปะกังวาตัสสะทายาโทธาภวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจักเป็นทายาทคือว่าจักต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวขิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้อย่างนี้ทุกวันเทอญ